สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการจัดพิธีไหว้ครูและประกวดพานไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการได้จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครูและการประกวดพานไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่วงเช้านางธีรนันท์มณีรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนำคณะครูผู้บริหารและนักเรียนวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการร่วมพิธีไหว้พระวิษณุกรรม ซึ่งเป็นนักครูช่างสัญลักษณ์ของอาชีวศึกษาพร้อมเจิมแป้งโปรยข้าวตอกดอกไม้เครื่องมือการเรียนการสอนก่อนให้โอวาทครูคือผู้สั่งสอนศิษย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์มาจากคำว่าครุฑคารุ ซึ่งแปลว่าหนักที่ต้องค้นคว้าหาความรู้ที่จะถ่ายทอดแก่ศิษย์จากนั้นเป็นพิธีไหว้ครูมีการแสดงของนักเรียนระดับชั้นปวช และนักเรียนระยะสั้นณห้องประชุมอาคาร สี่ ชั้น ห้า วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการโดยมีตัวแทนนักเรียนนำบทสวดบูชาครูและร้องเพลงพระคุณที่สามพร้อมตัวแทนนักเรียนนักศึกษาแผนกต่างๆนำพานมอบไหว้ครูโดยมีตัวแทนนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนนางธีรนันท์มณีรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการได้ให้โอวาทมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและมอบรางวัลการประกวดพานไหว้ครูโดยประเภทสวยงามที่หนึ่งแผนกอาหารสาขาบางพลีที่สองแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจปวชสองที่สามแผนกอาหารสาขาปากน้ำส่วนประเภทความคิดสร้างสรรค์ที่หนึ่งแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจปวชหนึ่งที่สองแผนกเสริมสวยที่สามแผนกช่างกลสำหรับการไหว้ครูเป็นพิธีกรรมที่นิยมปฏิบัติมาแต่สมัยโบราณที่แสดงความเคารพสักการะบูชาครูบาอาจารย์ด้วยความสำนึกในพระคุณของท่านซึ่งนักเรียนต้องนำดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะบูชาครูเพื่อแสดงตนขอเป็นศิษย์ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพที่เรียนมีความภาคภูมิใจมีเจตคติที่ดีต่อสถานที่วิทยาลัย
ของไทยที่เราได้ สืบสานนะคะแล้วก็ดำเนินการต่อกันมาอย่างอย่างตลอดเวลานะคะ คุณครูของเราไม่ใช่แค่มีแค่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในสถานศึกษา
ทำต้องเป็นคู่มันต้องเท่ากัน
สวยงามมากจริงๆนะครับ ความประณีต
ค่ะในกิจกรรมในวันนี้นะคะวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะคะได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเราก็ได้ดำเนินการเป็นวัฒนธรรมที่ดีของวิทยาลัยนะคะมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อเป็นการเทิดทูนบูชาครูนะคะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกถึงการเคารพครูบาอาจารย์นะคะในกิจกรรมนี้นะคะเราก็มีการประกวดพานนะคะซึ่งก็แบ่งเป็นสองประเภทก็คือพาน ประเภทสวยงามแล้วก็สร้างสรรค์นะคะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการนำความรู้นะคะที่ได้จากการเรียนทั้งในหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็หลักสูตรปกตินะคะได้มา แสดงนะคะ ความกตัญญูกตเวทีให้กับคุณครูนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังได้มอบทุนการศึกษาสำเด็กสำหรับเด็กที่มีความต้องการนะคะมีความตั้งใจที่จะเรียนแต่ขาดทุนทรัพย์นะคะ ก็ได้รับความกรุณานะคะสนับสนุนทุนจากทุกภาคส่วนค่ะ ในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะคะเราก็ได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็หลักสูตรปวช ปวสนะคะระยะสั้นเราสามารถสร้างอาชีพสร้างงานได้ในทันทีนะคะมีมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับนะคะในหลายๆหลักสูตรนะคะตามความต้องการของประชาชนนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มา เรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการค่ะเดินทางสะดวกแล้วเราก็เน้นนะคะมาตรฐานคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน